สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biao TV นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับทุกคนเราจะไปทำ quest map ใหม่กันเว้ย ไปเก็บ quest map ใหม่กันนะครับ เป็น quest ดาวเนาะ ดาวนะครับ ดาวทั้งหมดใน map นี้ก็จะมีในที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็มีทั้งหมดหกดวงนะครับ ดาวนะ ไปเดี๋ยวเราไปทำกันทุกคน มาเริ่มที่ดาวจุดแรกก่อนนะครับ ส่วนมาก quest ดาวนะครับ ทุกคนจะเป็นการคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็ได้รับของนะครับ เป็น quest ง่ายๆเนาะ ยังไงก็อย่าลืมมาทำกันนะครับทุกคน ถึงบาง quest จะไม่ได้ของนะครับ แต่ก็เป็นการปลด quest ในแต่ละ map นั้นเนาะ ซึ่งในแต่ละ map มันก็จะมี มีทุก ทุก map นะครับ มีทุก map เลย quest ดาวเนี่ย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมตามเก็บกันนะ เนี่ยเวลาใครมาเจอกล่องใน map ใหม่ก็ตีไปด้วยนะครับคน ได้ของนะ ได้ของ เดี๋ยวเราวิ่งกันไปสักแป๊บ quest map ถ้า quest ดาวนะครับ ถ้า map ใหญ่เราก็จะใช้เวลาวิ่งประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะเสียเวลาแค่ตรงใช้เวลาวิ่งเนาะ แต่ถ้าเป็น map เล็กๆก็แป๊บเดียวนะครับทุกคน แป๊บเดียวก็เสร็จ เหมือนตรง map อยู่ที่พอเนล่าเซาเกตทุกคน เซาเกตแล้วก็เวสเกตอ่ะ อืม อันนั้นนะ map มันเล็กใช่ปะ มันก็วิ่งแป๊บเดียวใช่ไหม เพียงแค่เราจะได้วิ่งวนไปวนมาเฉยทำไมอัศวิน อัศวินเขียน อันนั้นขนตาสีขาวหรือว่าเขียนเปลือกตา ทำไมอัศวินหน้าหวานจังเลยอะ หน้าเหมือนตัวโกงอะ อัศวินจริงปะเนี่ย อ่ะ และอีก จุดที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกสี่จุดเนาะ เดี๋ยวเราวิ่งไปตรงท่าเรือกันก่อน แมปค่อนข้างกว้างนะครับทุกคน ผมก็ชอบนะ ผมชอบแบบนี้แหละ เล่น ค่อยๆเล่นไปสนุกดีนะครับ ตรงไหนวะ อ๋อ โหล เก็บโหลนะครับทุกคน มันน่าจะมี skin แบบนี้นะทุกคน แบบว่า skin แบบแผลบาดตาอะไรแบบนี้ เนี่ยเหมือนตัว เอ็น พี ซี อ่ะ ผมว่ามันน่าจะเอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ชุดเกราะอะไรแบบนี้ก็เอาแบบว่าเอาของ เอ็น พี ซี มาดัดแปลงก็ได้นะทุกคน แบบว่าทำมันแบบว่าแจกก็ได้ ทำ quest อะ ไม่แน่ว่าอัน quest มั้งเนี่ยที่ว่าปลดชุดอะ น่าจะเป็นของอัปเดตหน้านะครับ น่าจะแจกชุดละ แต่ยังไงก็ชุดน่าจะเท่คล้ายๆกันนี่แหละทุกคน ก็เป็นชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะครับ แล้วน่าจะมีความเท่ที่แตกต่างกันไป อันนี้เป็นกุญแจนะทุกคน โอเคเรียบร้อยครับ สี่จุดละ และอีกสองจุดนะครับ เราวิ่งแป๊บ เนี่ยทุกคนแบบมันกว้างอะนึกถึง เกมไปหลายเกมอะที่แบบว่า แต่มันก็ไม่ใช่แบบว่าเกมที่แบบว่าเก็บเลเวลตามด่านนะเนาะ ตาม map ที่ว่า เวลหนึ่งถึงเวลสิบต้องอยู่ map นี้ เวลยี่สิบถึงเวลสามสิบต้องอยู่ map นี้อะไรแบบนี้ทุกคน มันไม่ใช่แบบ quest แบบนั้นอะ อารมณ์เหมือน มันไม่ใช่ เกมแบบว่า Sword Art Online ใน เวอร์ชั่นที่ว่าเล่น ในโทรศัพท์อะ อันนั้นแบบ อันนั้นมันแบบว่าต้องทำ quest ไปตามแต่ละ map แต่ละ map แต่ละ map แต่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน แบบมันกว้าง ขอแค่แบบกว้างทุกคน อะไรก็น่าสนใจเยอะขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะทุกคน ขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยว่าเขาจะทำอะไรใน map นั้นเนาะ แต่มันก็ มีอะไรให้ทำหลายอย่างนะทุกคน ถ้าทุกคนแบบว่า ยังไงอะ อืม แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่ามี ความคิดแบบว่าที่ แบบว่าไม่หยุดนิ่งอ่ะ อืม มันก็จะมีอะไรที่ให้ทำเยอะแยะเลยนะครับทุกคน อารมณ์เหมือนวาดรูปอะทุกคน เราอยากวาดรูปอะไรเราก็วาดไปได้ใช่ปะ อืม ก็เหมือนกัน กระดาษแผ่นใหญ่แค่ไหนเราก็วาดได้เยอะๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แมปใหญ่แค่ไหนเราก็เล่นได้เยอะเท่านั้นนะครับ ก็มีอะไรทำเยอะขึ้นเนาะ อันนี้เป็นขวดเหล้าเนี่ย เออเนี่ยทุกคนสกรีนปิดตา มึงก็เอาสกรีนใบหน้าหน้าแก่มาก็ได้ทุกคน ผมว่าก็ดูน่าสนใจนะ จริง เก็บขวดเหล้าอ่ะ อืม มันก็ดูน่าสนใจแบบแบบนะทุกคน โอเคครับทุกคนเรียบร้อย ก็ quest ง่ายๆง่ายๆนะครับ ง่ายๆมากเลยแหละ ง่ายมากๆ เนี่ยถึงจะเป็นปลด quest เล็กๆน้อยๆเนี่ยทุกคน เราก็ปลดไปเรื่อยๆนะครับ ดูแต่ละเมืองเนี่ย เห็นปะ มันเยอะนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆปลดไปเลยนะครับ ไม่ต้องรีบเนาะ เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การทำ quest Star Map นะครับ หรือว่า Star Quest นะครับสำหรับ map ใหม่เนาะยังไงก็ ฝากคลิปไปด้วยนะครับทุกคนฝากช่อง Biao TV ของเราไปด้วยเนาะเน้นเก็บบรรยากาศทุกคนไม่เน้นอะไรทั้งนั้น <laughs> เน้นเก็บบรรยากาศนะครับทุกคนยังไงก็ฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบายครับยื้อ